รองคู่เอกของรายการศึกเพชรวิเศษจากสนามมวยเวทีราชดำเนินครับวันจันทร์ที่ 25 เมษายน 2559 มาดูหยกมรกตว.สังข์ประไพครับ นักชกจากแดนอีสานครับเจอกับธนูเพชรเจริญกิติกรครับจากแดนใต้ มวยคู่นี้ทางด้านของหยกมรกตต่อน้ำหนักให้1ปอนด์นะครับ117 ปอนด์อยู่ที่แดงครับ118 ปอนด์คนนี้ครับก่อนไม้แก่นครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับธนูเพชรเจริญกิติกร กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับกรรมการชุมพลอินตายศ3คนบนเวทีนี้3ภาคเลยครับ แดงอีสานน้ำเงินใต้กรรมการเหนือครับ ยก3ปล่อยตัวมาราคาเสมอหยกมรกตนะครับ ยังไม่เคยชกกันมาก่อนครับ ก็ถือว่าปล่อยน้ำหนักขึ้นมาชกแล้วนะครับหยกมรกต เพื่อความเหมาะสมครับ คือชื่อนะมาก่อนครับมาก่อนทางด้านของเจ้าธนูเพชรแน่นอนครับ จะศอกกลับครับ ธนูเพชรนี่เคยทำได้มาแล้วนะครับ ศอกกลับเอาชนะน็อกค้างคาวแดงหัวโรน้ำแข็งครับ ที่สนามมวยเวทีลุมพินีแล้วก็ได้รางวัลพิเศษไปด้วยครับ อยากโชว์ครับ โชว์อย่างนี้ดีครับ เจอกำปั้นของหยกมรกต แม่ก็อย่างว่ามวยปล่อยเวียดขึ้นมาชกเจอยาวใหญ่ครับ เจอยาวใหญ่เอาเจอเข่าขวามาอีก เสียบซ้ายครับหยกมรกต เชื่อไว้เรียกฉันเอาไว้บังของหรือเปล่า แต่อายุอานามก็ใกล้เคียงกันครับ พอๆกันครับเพียงแต่ว่าหยกมรกตเจอมวยดีๆมาเยอะกว่าครับคือดังมาก่อนนะ แข้งซ้ายกระแทกหมัดกระแทกหมัดเจอแข้งซ้ายของธนูเพชรแล้วก็ล้มลงไปครับ ขยับแม่จะออกแข้งไม่ออกครับต่อยหมัด แทงซ้าย แทงซ้ายโต้ครับ ขวางดันหน้าแทงครับแทงเข่าขวาเจอเข่าขวาของธนูเพชร แก้ทันควันครับแก้ทุกลูก แข้งซ้ายครับหมดยกครับแม่เดี๋ยวว่าจบได้สวยครับหยกมรกตว.สังข์ประไพ ลูกศิษย์ของมิตรนครแล้วก็พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยครับที่ปรึกษาผู้ว่ากรุงเทพ ยกที่4ครับคุณผู้ชมครับ ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่หยกมรกตต่อ 2-1 ครับ แทงซ้ายครับธนูเพชรหยกมรกต ต้องตีนะครับไม่ใช่ว่ายกเข่าไปแปะนี่ครับเหมือนลักษณะยกเข่าไปแปะไว้ครับ เจอเข่าขวาของธนูเพชรหยกมรกตตีซ้ายครับ คือการออกอาวุธนี่ออกสวยงามอย่างเดียวไม่ได้นะครับน้ำหนักต้องได้ด้วยครับ ทำไมถึงน้ำหนักต้องได้เพราะว่าจะทำให้คู่ต่อสู้นี่หมดไปด้วยครับ แต่ว่าทรงแม้ว่าทรงสวยบางทีน้ำหนักของนักมวยบางคนไม่มีน้ำหนักนี่ก็ยุ่งครับ เนี่ยครับแทงขวาครับ แทงขวาโต้ครับหยกมรกต ธนูเพชรตีหยกมรกตตีคืน จะฟันศอกแทงเข่าซ้ายครับยัดไส้เข้ามาครับ โอ้เข่าต่อเข่าครับตอนนี้ เข่าต่อเข่าครับ เพลงเข่าล้วนๆแหละครับ เพลงเข่าล้วนๆแหละครับตอนนี้ หันไปมองทีมงานครับทีมงานก็บอกว่าโอ้ขยันหน่อยไอ้น้องเอ้ย ไม่งั้นละยุ่งเลยครับทอดผ้าป่าที่ราชดำเนินไม่ใช่นะครับต้องไปทอดที่วัด ทอดผ้าป่าแบบนี้นี่ไม่ได้บุญแถมยัง ไม่ได้ตังค์อีก ไม่ได้ตังค์ไม่พอเสียตังค์อีกด้วยอ้าวเสียบซ้าย ฝันศอกครับหยกมรกต ธนูเพชรเดินเร็วขึ้นครับเจอแข้งซ้าย แทงขวาครับขวาราคาครับ โอ้โหกระทุ้งมาแต่ละเข่าฮะ ยาวกว่าครับ ยาวกว่าใหญ่กว่าครับธนูเพชรเจริญกิติกรครับกรรมการแยกครับ กรรมการชุมพลอินตยศนะครับจากเชียงใหม่ครับคนนี้ พื้นเพเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่เอาแข้งซ้ายของธนูเพชร หยกมรกตตีเข่าซ้ายเจอเข่าขวาของธนูเพชร หยกมรกตตีขวาครับ ธนูเพชรซ้ายครับหยกมรกตมาขวา เข่ากันเยอะไปนิดนึงถึงตัวอีกแล้วครับ ตีขวาครับเจอเข่าซ้ายของหยกมรกตโอ้โหยัดใส่ด้วยซ้าย ซ้ายมาอีกแล้วครับซ้ายแทงได้ดีครับ ปั่นป่วนแล้วครับปั่นป่วนแน่นอนครับแบบนี้ครับเกมออกมาแบบนี้ต้องปั่นป่วนครับ ถีบขวาไว้ครับหยกมรกตดักแทงเข่าซ้ายเจอเข่าซ้ายโต้ตีขวาครับแกออกไปเรื่อยครับ หมดยกครับ ธนูเพชรเจริญกิติกรครับ เอาอาวุธนี้ออกไปเรื่อยครับหยกมรกตนี่ดึงสเต็ปช้าไปนิดนึง มาละก่อนไม่แก่น ทางมุมน้ำเงินมุมแดงก็เป็นมิตรนครนะครับ โปรโมเตอร์ จากราชดำเนินนะครับคุณมิตรนครศึกวันมิตรชัยครับ โอ้โหลัดตีเข่าขวา ยกสุดท้ายนะครับธนูเพชรนี่พลิกต่อนะครับพลิกต่อ 2-1 ครับ แข้งซ้ายเกี่ยวได้คืนไม่ได้ครับหยกมรกตโอ้แก จะตีเข่าอย่างเดียวได้ยังไงครับ อาวุธอย่างอื่นต้องมีมาด้วยครับแม่ชักจะเตะไม่ขึ้นด้วยเอากระแทกหมัดซ้าย เสียงเชียร์ไม่มีซะแล้วครับ เดินครับหยกมรกตกับปั้นซ้ายขวา ก็ได้แค่2ทีครับฟันศอกขวาครับ ขยับล่างแล้วขึ้นบนหลุดหมดเลยครับ กำปั้นขวาหน้าหงายเหมือนกันแต่น้ำหนักมันไม่ได้ กองเชียร์ก็บอกว่าต้องเดินเร็วกว่าเดิมครับหยกมรกต แข้งซ้ายเตะไม่ขึ้นอีกฟันศอกเจอเข่า โอ้ค่อยๆกินไปทีละนิดทีละนิดครับ จากนั้นก็นับถอยหลัง ต่อยก็ต่อยไม่ถึงอีกยอมไปเลยครับ หมดยกสุดท้ายครับ กรรมการชุมพลอิตยศนะครับรวบรวมคะแนน 47 49 48 49 แล้วก็ 48 49 อีกหนึ่งเสียงนะครับจากไพฑูรย์กบกลางสินชัยจุลวงศ์แล้วก็สัญญารัตนไพรวงศ์ครับ ชูมือไปที่ธนูเพชรเจริญกิติกรนะครับขึ้นมาเป็นรองแต่แซงเอาชนะหยกมรกตวสังประภัยครับ